เราออกเดินทางอีกครั้งด้วยถนนหมายเลข 107 มุ่งหน้าสู่ตัวอำเภอเชียงดาวช่วงบ่ายแก่ๆของปลายเดือนตุลาคม เพื่อไปยังลานกางเต็นท์ม่อนสนที่ดอยอ่างขาง ถ้าเรามาถึงกิโลเมตรที่ 79 ให้เราเลี้ยวซ้ายไปถนนหมายเลข 1178 ผ่านไปยังตำบลเมืองงายเพื่อไปยังจุดหมายแรกของทริปนี้ หมู่บ้านอรุโณทัย เดิมทีชื่อบ้านหนองบุก เป็นพื้นที่ที่ชาวยูนานมาอพยพอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก หมู่บ้านนี้ตั้งอยู่เขตอำเภอเมืองนะ อยู่ระหว่างทางขึ้นไปดอยอ่างขาง และมีร้านอร่อยที่ใครผ่านไปผ่านมาต้องแวะ ร้านเก่าแก่ที่เปิดขายมาตั้งแต่พ.ศ. 2519 เป็นเจ้าแรกๆในหมู่บ้านอรุโณทัยที่ทำเส้นบะหมี่และห่อเกี๊ยวเอง เป็นสูตรดั้งเดิมของชาวยูนาน ร้านภิรมย์บะหมี่เกี๊ยวยูนาน ถือเป็นร้านที่ใช้รับแขกบ้านแขกเมืองเลยก็ว่าได้ ร้านนี้มั่นใจเรื่องมาตรฐานความอร่อย ทำสดใหม่วันต่อวัน ที่จริงแล้วเราเคยมาร้านนี้ครั้งแรกเมื่อ 10 ปีก่อน ตอนมาทริปกับมอเตอร์ไซค์กับกลุ่มนกกระจอกทัวร์ ค่ำไหนนอนนั่น รสชาติยังอร่อยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน นอกจากบะหมี่แล้ว เกี๊ยวซ่ายังเป็นตัวชูโรงของที่นี่ อร่อยไม่แพ้ร้านดังๆในบางกอกเลย กินคู่กับน้ำจิ้มและผักกาดดองสูตรเฉพาะ เรียกว่าอร่อยลืมตัวกันเลยทีเดียว รับประกันด้วยรูปคนดังๆ ที่ติดอยู่ตามผนังที่เคยแวะเวียนมากินที่นี่ ได้บ่งบอกคุณภาพที่คับแก้วของร้านนี้เป็นอย่างดี หลังจากที่อิ่มท้อง เรามุ่งหน้าเดินทางไปต่อเพื่อไปยังลานกางเต็นท์ม่อนสน เหตุผลที่เราได้เดินทางมาทริปนี้คือ เราได้ไปเห็นสตอรี่ของเพื่อนบนบันทึกความทรงจำ ได้เก็บรูปถ่ายที่เคยมาเที่ยวด้วยกันเมื่อหลายปีก่อนไว้ ดอยอ่างขาง เป็นสถานที่ที่เราแวะเวียนไปหลายครั้งหลายหน ตั้งแต่เมื่อครั้งเอามอเตอร์ไซค์ KSR คันเล็กขึ้นรถไฟมาจากบางกอกเพื่อมาขี่เที่ยวที่เชียงใหม่ จำได้ตอนนั้นพวกเราอาศัยแผนที่เล่มสีส้มเพียงเล่มเดียว แต่ได้ตระเวนเที่ยวหลากหลายที่ ซึ่งรวมไปถึงดอยอ่างขางเข้าด้วย และตอนที่พวกเราขยับขึ้นไปขี่บิ๊กไบค์ ดอยอ่างขางก็ยังอยู่ในแผนที่เที่ยวในทริปอยู่เสมอ การที่เราได้มาทริปดอยอ่างขางครั้งนี้ เราจึงมาเพื่อให้หายคิดถึง ทฤษฎีของเราก็ง่ายๆ คิดถึงสิ่งไหนก็แค่ไปหาสิ่งที่เกี่ยวข้องนั้น พอเราขี่รถผ่านครึ่งทางมาได้สักพัก เราก็สังเกตเห็นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ที่วิ่งสวนมาใส่เสื้อผ้าร่มกันฝน แสดงว่าบนดอยฝนน่าจะตก แล้วก็เป็นไปอย่างที่คิด มันคือละอองหมอกที่บวกกับสายฝนที่ตกลงมาเบาๆ เลยทำให้ทัศนวิสัยการขับขี่เริ่มเปลี่ยนไป เหมือนเราขี่รถเข้าไปอีกโลกหนึ่งจากเมื่อ1 ชั่วโมงก่อนที่หมู่บ้านอรุโณทัย ถนนปกคลุมด้วยม่านหมอก เราแทบจะมองไม่เห็นรถที่วิ่งสวนออกมา ถึงเราจะเคยมาที่นี่หลายครั้งแล้วก็ตาม แต่บรรยากาศที่มีม่านหมอกปกคลุมไปทั่วถนนในช่วงเวลาเกือบ5 โมงเย็น ก็คือประสบการณ์ที่แปลกใหม่ดีเหมือนกัน เราเดินทางมาถึงลานกางเต็นท์ม่อนสน ด้วยสภาพอากาศที่เหนือความคาดหมาย ทัศนวิสัยการมองยังมองเห็นได้แค่3 เมตรเอง เมื่อเรามองไปยังลานกางเต็นท์ม่อนสน แทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย มีแต่หมอกที่ลอยฟุ้งปกคลุมอยู่ทุกตารางนิ้วของพื้นที่ไปหมด แต่ไม่ว่าเราจะเคยมาที่นี่หลายครั้งแล้วก็ตาม แต่ทุกครั้งที่มา เราจะพบเจอสิ่งที่แปลกใหม่อยู่เสมอ สถานที่เดิมๆ แต่แค่เราเปลี่ยนวันเวลาที่มา สิ่งที่อยู่ตรงหน้ากลับกลายเป็นความสดใหม่ ที่อยู่เหนือความคาดหมายอย่างไม่น่าเชื่อ เราอยากจะมาให้หายคิดถึงสถานที่นี้ เรากางเต็นท์เสร็จอย่างทุลักทุเลช่วง 5:30 หมอกและฝนยังคงตกสลับกันอย่างไม่ขาดสาย
ดอยอ่างขางครับ ตอนนี้ 5:30หมอก ลานกางเต็นท์ม่อนสน มีแต่หมอก
เราว่ามันก็สวยไปอีกแบบ ให้อารมณ์เหมือนซาปาที่ประเทศเวียดนาม มีแต่หมอกสีขาวที่ไหลลอยเป็นแบ็คกราวด์ให้กับภาพที่อยู่ตรงหน้า
ความสูงระดับน้ำทะเล 1,787 ลานจุดชมวิวตอน 5:30 ฮะ ฝนตกสลับกับหมอกตลอดทั้งวัน
ก่อนที่จะพลบค่ำ สายฝนได้ตกกระหน่ำลงมาอีกพักใหญ่ๆ การทำกับข้าวมื้อเย็นของเราจำต้องถูกพับเก็บไปอย่างสมเหตุผล ค่ำนี้เราจึงมีแค่น้ำเกาเหลากับลูกชิ้นเนื้อที่ซื้อมาจากร้านข้างทาง กินคู่กับค่ำคืนอันหนาวเหน็บจากหมอกและฝน จะว่าไปแล้วคลิปวิดีโอของเราคงไม่ใช่แต่คลิปที่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีเท่าไหร่ แต่มันเป็นเหมือนไดอารี่ที่บันทึกความทรงจำของอดีตกับปัจจุบันและรวมไปถึงความเพ้อฝันในอนาคตของตัวเราเอง อย่างน้อยใครได้มาดูคลิปนี้แล้วอยากเดินทางท่องเที่ยว คุณจะเดินทางด้วยความรัก ความโหยหาหรือความคิดถึง เราก็ถือว่าได้เป็นแรงบันดาลใจเล็กๆสำหรับคนที่กำลังหาเหตุผลให้สำหรับการเดินทางครั้งต่อไป
สยายปีกบินไป บนท้องฟ้าที่กว้างไกล ทลาและลมที่เอื่อยพัด สู่ท้องนภา ที่สวยงาม มองดู ชีวิต เข้าใจ ชีวิต เข้าใจ ชีวิต
การได้ดื่มน้ำร้อนๆตอนเช้า ในอากาศที่เย็นแบบนี้ ได้ช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายได้ดีทีเดียว แค่รสชาติของน้ำเปล่า ยังดีกว่าที่เคยกินหลายเท่า การดื่มด่ำคงไม่ได้หมายถึงรสชาติเพียงอย่างเดียว แต่มันได้รวมไปถึงสุนทรีของสิ่งรอบตัวเข้าไปด้วยที่เรียกว่าเสน่ห์ของการดื่ม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป คืออาหารชั้นเลิศสำหรับการแก้แห้งของเราในเช้านี้ ใครสะดวกแบบไหนก็เลือกกินแบบนั้น แต่สำหรับเรานั้น เราสะดวกแบบนี้ นั่งกินมาม่าคลอด้วยการฟังเพลงของไวท์บิท มันก็ทำให้เรารู้สึกเต็มอิ่มแล้วสำหรับวันนี้ ตัวเราเองยังเป็นคนนั้นคนเดิม คนที่มีความสุขกับสิ่งเล็กๆรอบตัว ถึงมันจะไม่มากมาย แต่มันก็คือความธรรมดาที่พอดี ในแบบของเราเอง เราขอขอบคุณความทรงจำดีๆ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ออกเดินทาง ลานกางเต็นท์ม่อนสน ดอยอ่างขาง ยังไงก็คงได้กลับมาอีก เพราะสถานที่นี้คือที่เก็บความทรงจำของเราในหลายๆครั้งที่ผ่านมา